อร่อยมาก
<laughs> จริงเหรอ
จริงๆเผ็ดเผ็ดมาก
เค็มไหม เผ็ดมากเหรอ
อร่อยมาก กินวันนี้ครับกินชาตินี้ Oh, <laughs> babe. Oh, I'm sorry.
ผักละฮะนี่
ผักล่า
ผักละ
ผักของบัมผักของบัม
ไม่ใช่ผักของป้อม
สวัสดีครับ
วันนี้จะแกงมะหนุนเจ้า แกงมะหนุน
แกงมะนุน
อือฮึ
แกง
แกง is soup or curry, something with broth water. มะหนุน is jackfruit.
มะนุน
มะหนุน
มะนุน
มะหนุนน้อย
มะนุนน้อย Baby jackfruit.
Yes. Yes. แกงมะหนุนน้อยเจ้า ไป เดี๋ยวไปปอกก่อน This is my first time.
Oh, are you serious?
ใช่
<laughs>
Do you have jackfruit? มี
No.
มะหนุนไหม
I mean, we probably have it imported, but you never see it. It's like such a rare fruit.
ไม่อย่ามาแข็งแต่ว่า จะกินได้ก่อนนี่
In America, we think jackfruit is like an exotic fruit because you have to go to a special place to find them.
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหล
แม่มันแข็งขนาดเลยนะ มันใจได้ก็
อะยัง
มะหนุนเนี่ย
<laughs> เหมือนโหนนเก็บไม้มันแข็งแข็ง
มันบอกเป็นอย่างมันก็
<laughs> จะเป็นยัง มันเป็นมโนนเก็บไม้
แล้วต้องปอกออกหนามาฮะ
มันบ่นอบ จะปอกเอาเคียงที่หนามๆนั่นกะ
อ๋อ ถ้ามันเป็นเม็ดเม็ดอยู่
ที่ปอกบ่บอกเขาพลอยน้อยเนาะฮะ
ถ้ามันเป็นเม็ดเม็ดอยู่นี่มันจะ
แต่ที่มันเป็นเปียกเป็นเม็ดๆนั่นเก่าเอาเขียมันแข็ง
อ๋อ โอเค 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 เข้าใจละ เข้าใจละ โอเคนะโอเคนะ ใส่น้ำมันก่อนว่าฮะอันยางมันติดมีด อ่า much easier. กินยากกินแก่นะ ได้ละเจ้า เหลือน้อยเดียว Very inside part, we can't eat it. เสียงก่อน
หมูสามชั้น
Three layers.
Ah, หมูสามชั้น ชั้น is like floors of a hotel.
Yes. Yes.
ชั้น
อือฮึ
Ah, หมูสามชั้น three layer pork. Here you go, honey.
ฮะ No เบา
Oh, okay.
Oh, <laughs> babe. Oh, I'm sorry.
ไม่ยัง ไม่ยังรีบเลย จะได้กินกับแกงมะนุนวันนี้ค่ะ อ๋อ จะขาน
อร่อยมาก
อร่อยไหม จะข้าน ใส่จะไข่
<laughs> ใส่โอ้จะขาย
จะไข่หอมแดง
หอมแดงหอมมาก
ใส่เลย โอเค เอาฝาหม้อมาปิดเดี๋ยวก่อน
กินวันนี้ครับ
กินวันนี้
เอากินวันนี้ครับ
กินชาตินี้ไหม
กินชัด
ชาตินี้ this life not next life
กินชัดนี่
ตำน้ำพริกเนาะใส่เกียร์ให้น้อยเจ้า หอมขาวเจ้า
เอาเผ็ด
เผ็ดๆเลยกะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดครับ
<laughs> เผ็ดๆเลย
ใช่
พริกบอกให้งามไปนะโอ้ย อ่ะปอหอมแดง เจ้า มา ดู ใส่ยังแหมอ้อ โอ้ย น้อยเนาะ
หอมมาก
หอมมะ
หอม
เฮ้ใส่จะขาน แวนเดียวพอ จะกินหมู มา ใส่มะหนุนเจ้า อะไร
You're mine.
10 นาทีอ่ะ20 นาที
20นาที 20นาที
ได้กินละ 20 นาทีจะได้กินแล้วเจ้า
20นาที
หอมไหม
หอมมาก
เออ
หิวมาก
เอ็นดูเลย
<laughs> <laughs>
ผักละฮะนี่
ผักล่า
ผักละ
ผักของบัมผักของบัม
ไม่ใช่ผักของปอมผักละ เนี่ยนะเฮาเด็ดเนี่ยก่อนนะเฮาก็ก่อยใส่ไป ดมดูไหม ดมดู
อืม
เหม็นไหม
หอม
หอมเหรอ
หอม
Someone said it's เหม็น
หอมมาก
มะเขือส้มน้อย
มะเขือส้ม
เป็นมะเขือส้มน้อยค่ะ
มะเขือส้มน้อยสีแดง
เจ้า สีแดง หม้อขนาดใส่ผักละตัวเอา
หม้อขนาด
หม้อขนาด
มะเขือส้ม
มะเขือส้มน้อย ไปจะมืดแล้วมันได้กินแล้ววันนี้ ไปจะได้กินแล้วฮะนี่ วันนี้นะ ผักแข
ผักแข อร่อยมาก
<laughs> จริงเหรอ
จริงๆเผ็ดเผ็ดมาก
เค็มไหม เผ็ดมากเหรอ
อร่อยมากอืม
<laughs> เค็มไหม
ยาม แค่พอดีครับ
พอดีโอเคเอาขึ้นเลยกับนี่โอ้
กินในที่สุด
ขอข้าวหน่อยได้ไหมคะ
เอาข้าวกี่บาทครับ
เอา5 บาทค่ะ
เอา5 บาทครับ
5 บาทกับปออ๋อเขานึกนะ
อ่ะอืมอ่ะอืมอ่ะอืม
ขอบคุณค่ะ
ข้าวบ้าง
อ๋อเยอะเกิน2 บาทกับปอ
เอาสอง I thought you said cow.
I said 5 บาท but you gave me like almost 10 บาท
อ่า
ขอข้าวลูกนะขอข้าวลูกนะ
อ่า
ขอหน่อย
น้อย
ขอหน่อย เอ๊ะ เม็ดเดียวอ่ะ ข้าวลูกนะ Does it look like poop?
ใช่ อุด กินกินอุดกินขี้
ขี้ กินกิน
กินกี่
กินขี้
อร่อย กินแล้วครับ
เอากินเตอะ วันนี้มันได้กินอย่างช้าทั้งวันเลยมันได้กินเลย
แว่นตา
เป็นปะ
เผ็ดไหม
เผ็ด
อืมอร่อยไหมไหม
อร่อยมาก
ร้อนไหม
ร้อนนิดหน่อยค่ะ
อืม อืม Good job, honey.
Huh? First time.
สุด สุดยอด So what part is the jackfruit?
Here.
That's the jackfruit? Okay.
มะหนุนน้อย
That?
It tastes like artichoke.
Yeah.
Yeah?
Interesting. That's not what I expected.
Yeah.
My one.
ไม่หวาน because it's not ripe. มันเหมือน artichoke อ่ะ
Mm.
มันเขียวส้มน้อยอ่ะ
Oh, this big piece of pork. Oh, here it.
หมูสามจัน You say that too หมูสามจัน
Mm. หมูสามชั้น อืม โอ้อร่อยมากอร่อยฮันนี่อร่อยจ้า
ล้ำขนาด
อืม
ล้ำก็
ลำกันนาครับ อืม Do you eat the lemongrass?
You can eat, but it's tough.
อืม อร่อย
Do you smell fish in it?
อืม Only because I know what to smell, you know?
Yeah. จิ้มผักละหน่อย อือฮึ โอเค
อร่อย อร่อยมาก
ขอข้าวหน่อย ขอหน่อยเดียว ขอหน่อยเดียว
I thought you didn't want as much rice. Honey. Honey.
Mm. Mm. So good. Mm.
So what do you call this? Is curry, is soup or spicy soup?
Mm. Ah, spicy soup.
Mm. Spicy soup.
น้ำน้ำซุปเผ็ด
อืม
ผมรักคุณ
อืม หนูก็รักคุณค่ะ เมียเก่งไหม
เก่งมากเมียขี้บอลเมียเค เมียเก่งเมียขี้บอล
เมียสวย สามีเก่ง
ครับ
สามีเก่ง
สามีเก่งมากสามีสวยมาก
หล่อมาก
หล่อมากเออครับผมครับ
อืมสามีหล่อมาก สามี อ่า เซ็กซี่มาก สามีแข็งแรง
สามี ทิ้งทองเยอะๆ
ติงตองนิด ติงตองนิดหน่อย
ทิ้งทอง ทำวัง
ทั้งวัน
ทั้งวัน
อืม